赛道记录保持又是云海创造的一分十六秒七一，一个
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง FLIXKLE นะครับวันนี้เราจะมาดูโปรจีนแข่งกันซึ่งตอนนี้ลีกในจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะแข่งกัน
保持了很长很长时间的一个赛道记录。对，上赛季也基本上是R G M 在上场的一个守候。
เข้มข้นนะครับผม
嗯，
วันนี้พี่เต๋าก็
Q G 选出了石虎，是这边是非常保守的一个选择。
จริงๆจะเริ่มทำตั้งนานแล้วแหละเอาแบบว่าเทคนิคหรือว่ารถที่เขาแข่งกัน
是的，
แล้วก็ด่านใหม่ๆเนี่ยเอามาให้น้องๆดูกันแล้วพี่เต๋าก็จะพากไปนะครับผมโอเคซึ่งตอนนี้เป็นการแข่งสองสองระหว่างทีมไอเอ็น
看一下选手一个起步情况。金红这辆赛车的话，我们还是低估了它的一个举起能力啊。
จีเอ็ม นะครับกับคิว
哎，这边起步宁庆被干扰到，云海这边起步非常快，
จี นะครับก็เป็นทีมเต็งทั้งคู่เลยไอเอ็นจี
千羽这边紧随其后， R G M 来到了双领跑。
เอ็มนี่ก็จะมีหยุนไห่นะครับเท่าที่น้องๆรู้จักกัน
Q G 这边敏敏的这手用车，我觉得还是有些吃亏，
แล้วก็คิว จีนี่ก็จะมีคนนี้แหละผมจำไม่ได้ผมชื่ออะไรตรงฟางปะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
而且起步其实刚才 Q G 是没有冲出来的。是这边一个举气以后甩稳可以延续吗？
แต่ดูรถที่เขาใช้กัน
可以延续，没有任何问题。
อ่ารถ
宁庆这边开始做后追。
ที่กำลัง ดูอยู่น่าจะเป็น
目前来看，云海二十秒的时间
Dragon Head หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ
领跑的时间还是比较久，而且现在这个距离没有对抗。
แต่ด่านไหนผมก็ไม่แน่ใจอีกเหมือนกันนะครับผม
是，尤其是在驾驶着金红的情况下，我觉得稳定性不成问题。可以看到云海在前面一个带气情况也是非常乐观。
<laughs> แล้วก็ ส่วนกล้องทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะจับคนข้างหลังนะครับตอนนี้หยุนไห่ขึ้นนำครับผม ซึ่งการขับนี่แต่ละด่านนี่ก็จะใช้เทคนิคแตกต่างกันแต่รู้สึกว่าด่านนี้ยังไม่ได้เข้าไทยนะน้องๆ
看一下这边A 出现了一个脱飘，想要做暴地，一个小脱飘，但是
ด่านนี้ยังไม่ได้เข้าไทยแต่เทคนิคการ
目前来说千寻的这个距离
ขับเนี่ยค่อนข้างที่จะ
是有点距离的。没错，但驾驶海神的话，还能够达到一个后追的效果。
ใช้เทคนิคค่อนข้างสูง นะครับผม
现在云海在领跑位，而千寻在第四位，这样的话对于双方来说分数都是可以接受的范围之内。
โอเคตอนนี้ก็กำลังตาม โค้งตรงนี้ใช้
对。
Advanced Drift ครับผม
看宁庆这边开始做后追，下一个弯道要不要甩？从角度上来看还是不甩。哎，甩了，哇，直接 甩拉近距离，厉害！
แล้วก็ Advanced Drift อีกซึ่งด่านนี้ ค่อนข้างที่จะ ใช้ Heavy Braking Drift เยอะมาก เท่าที่ผมสังเกตดูนะ
看一下这里再来一个暴地，距离云海的距离非常近，再来一个味道打气，但是没有卡位成功，再来一个小车过分。
แล้วตอนนี้นำตามครับผม พยายามปาดหน้าเค้กแต่ก็ไม่ได้ครับผม แล้วจังหวะนี้ก็
这两个路线差一点点就重合，一分十三秒零九。
ซีดาเบลดาเบลไป แต่ก็ ไม่ได้เข้าที่หนึ่งครับ
没错，那从分数上来看的话，是大概率打平的一个状态。
ที่หนึ่งกลายเป็นหยุนไห่นะครับเออแล้วจีนเนี่ยจะมีระบบ
对。
แบ่ง เออเขาเรียกว่าไงอ่ะ ไม่ไม่เรียกว่าโบ แต่จะเป็นเก็บคะแนนเอานะครับผมใครได้
加入了 E C U 以后，看一下场上的选手会不会对记录再次有一所有有所突破。
ที่หนึ่งก็จะได้สิบเอ็ดแต้มที่สองสิบแต้มอะไรประมาณนี้ นะครับผม ซึ่งตอนนี้คะแนนทั้งสองคนเท่ากัน เท่ากันเพราะว่าแข่งสี่คนไง คะแนนมันก็จะจะเฉลี่ยกัน
真是 R G M 的王牌嘛？对，这局
นะครับผม โอเคตอนนี้ไอ
开局起步全
เอ็น จีเอ็ม นำครับผม
优势的。是宁庆这边紧随其后，云海暂列第三位，敏敏这边起步还是
ซึ่งรถที่เขาใช้เนี่ย คันนี้นี่จะเป็น
吃亏，做一个小脱飘。
เอ่อริมูล่า
对，这里小心被挡到位置，R G M 来到双领跑，敏敏这边是
นะฮะ ถ้าในจีนเนี่ยริมูล่าเดี๋ยวพี่เต่าจะขึ้น ขึ้นโชว์ข้อมูลรถเอาไว้ให้นะครับภาพมันก็จะไม่ค่อยชัดหรอกพี่เต่าเซฟมาอีกทีนึง
暂加安全，但是宁青被带到路线，被带到之后，明明也上来顶了一下。
แต่ถ้าใครมี
对，这
ข้อมูลอะไรนี่
有点难受。
ก็
R G M 来到双领跑的话，前面还是要防止出现一波
บอกได้นะครับเล่นรถคันนี้ครับเหมือนรถแบบ รถคันใหญ่มาก
后
อ้าวแล้วทุกคน
又来个人同时突围，全部突围，四个人
ชนกันหมดเลยอาจารย์ยังไงปราดหน้าเค้ก
行，这边这个路线的选择就更为
กันมันเลยรถคันนี้ก็จะชื่อว่า
关键了。是敏敏这边见缝插针，直接来到第一名，就是一个外卡内抢到内线的优势，来到第一名的位置。
Optimus Renown นะครับผมซึ่งเป็นรถที่ดีที่สุด ในจีนตอนนี้นะถ้านับเรียงลำดับ
对，但是卡气敏感有一点伤，再次进一波卡气以后，Q G 来到双领跑，
ความความดีของรถอะไรประมาณนี้นะครับผม
风水轮流转。
แล้วตอนนี้คิว
呃，点刹车，
จี เป็นฝ่ายนำบ้างครับแต่ไอ
稍等一下，敏敏又上来了，但是宁青这一局
เอ็น จี เอ็มก็พยายามที่จะตีตื้นขึ้นมา แต่ก็ทำได้ไม่ดีพอครับผม
在刚才吃过的亏，这次全部还回来了。
ตอนนี้คิว จี แล้วก็อยู่ในอยู่อันดับที่สองพยายาม
是这里体现出了雷诺的一个强
ปราดหน้าเค้กแต่ก็
击啊，开了这样E C U，目前宁青
ยังไปกันได้อยู่ โอ้โห
而且云海和敏敏两个人挤在一起的话，这个位置云海比较尴尬。
แล้วดูโค้งนี้เขาทำ WCW เลี้ยวแล้วก็เลี้ยง boost มาข้ามลาวาแล้วพยายามที่จะทำ CWW อีก
对，但是云海对于前面还是不畏惧对抗的。看一下接下来一个弯道抢位置情况，云海这边直接由外打内干扰到了宁青，这里转向的
เป๊ะทั้งคู่ครับผมทุกคนนี่ขับแบบ ชำนาญมากๆ โอ้โหแต่คิว
地方，宁青被抢出来直接走了。
จีครับผมเอาพลาดแล้วก็คิว จีพลาดอีกคนนึง
这里又是一波对抗，宁青把
กลายเป็นว่ายุนไห่ครับผม
卡上去之后，云海又把
ขึ้นอันดับที่หนึ่งไปอีกครั้งนะครับในสนามที่สองซึ่ง
宁青给卡到了，这一波名次互相的洗牌，最后也是云海先拿到
ไอ เอ็น จี เอ็มก็ได้อันดับที่สามก็
第一，敏敏第二。
โอ้แต่คะแนนเท่ากันนะ แต่คะแนนเท่ากัน ผมไม่รู้ว่าเขาแบ่งการนับคะแนนยังไงแต่ตอนนี้
星耀之星和双战神。
ไอจีเอ็มก็นำอยู่
哎，你看这个
นะครับผม
双方的记录四六七九，你看到了吗？
ก่อนแต่ละด่านเนี่ยเขาก็จะบอกนะครับว่าใคร
就是
ได้เวลาเท่าไหร่
T O P 榜上面的四六七九。
ตอนนี้ไอ จี เอ็ม นำไปสองคะแนนนะครับผม โอเค คันนี้ก็จะเป็น
看一下
อ่า Crystal Star กับ
起步情况，双战神利用小奔时长还是够快，云海这 边更快，哎，哦，直接复位了，
Twin Ares นะครับผม Twin Ares นี่ก็เป็นรถที่ดีเหมือนกันแต่ยังไม่เข้าไทยนะ
直接一个复位有点难受。
ก็พี่เต๋าบอกเสมอนะครับว่าเอ่อรถที่ดีๆ ก็รอถ้าเราอยากได้คันไหนเราอย่าไปเสียตังค์ซื้อโดยไม่จำเป็นนะครับ Crystal Star เนี่ย
看一下云海这边来到一个领跑位，宁青这边驾驶 着星耀之星进行后追，压力有一点大呀。
น้องๆต้องใช้ เพราะว่ามันเป็นรถที่เอ่อโปรคนจีนเนี่ยเขาก็ใช้กันบ่อย
双方的战情况是完全正常的。看一下宁青再次后追云海，但是这个用车方面还是出现了很大差异。
นะครับผม โอเคโค้งนี้มาดับเบิลยู ซีดับเบิลยู
没错，而且
ไอ เอ็นจีเอ็มหยุนไห่ก็ยังนำอยู่
目前来说啊，这个双生在前面，
คนนี้ผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร
这里
จะมีคนหนึ่งชื่อตรงฟาง
云海和宁青这个距离也没有任何的对抗。
แต่ผมไม่แน่ใจว่าคนนี้หรือเปล่าตรงฟางน่าจะเป็น
现在关键在于敏敏这里，
อีก
对，
อีกอีก
敏敏这张图是敏敏的王图，我们都知道嘛。
อีกขับหนึ่งหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม โอเค ตอนนี้ผ่านเข้ามาในรอบที่สองครับผม
但是敏敏这边是驾驶双战神没有杀出来，没有拿到一个有利 的位置，这样的话对于敏敏来说压力有点大。
แต่คิวจีใช้รถ Crystal Star ครับผมเลยทำให้มีไนโตร พยายามที่จะตามหยุนไห่มา
但是宁青这里放大器过来了，
แล้วตกอุ้ยแต่รถเด้งนิดนึงครับแต่สามารถควบคุมรถได้
是这边跟的还是非常紧，
แต่ก็เสีย
还能够借用到星耀之星的一个特性优势跟紧云海。
ระบบนิดนึงในการใช้ boost โอ้แล้วพยายามเลี้ยวครับผม
千寻这边驾驶的星耀之星同样稳定啊，紧随其后。
ซึ่งหยุนไห่เนี่ยเข้าโค้งได้เฉียบคมมาก หันหน้ารถได้แบบเป๊ะๆเป๊ะๆเลยจริงๆ
这个王图十二分会不会被云海抢到？
นะครับผม แล้ว
感觉还是有一点惊险。这一个惯性点飘以后，
ก็ยังตามมาอยู่ยังมีสิทธิ์นะครับดูว่าจะมีใครพลาดหรือเปล่ามาตรงนี้โค้งสุดท้ายแล้วก็โอ้โห
小奔是 W W，看一下后方的线选，那哎呦歪了，这里又歪了。但是R G M 又是一个双领跑，这里要卡七云海上来了，这样的话，这个R N G M 双领跑拿下比赛。
แล้วเป็น คิว จี ครับเป็นฝ่ายโอ้โห เป็นฝ่ายพลาดแล้วพลาดยาวเลยแล้วทีนี้ปล่อยให้ไอเอ็นจี เอ็ม คนที่สองนำครับผ ม โอ้โหกลายเป็นว่า ไอ เอ็น จีเอ็มเข้าที่หนึ่งกับที่สอง
哎呦，这一下子歪了，
นะฮะ
这个没没
ที่สามที่สี่ก็เป็นคิวจีไปซึ่งเขาแข่งกันกี่ด่านนี้ผมไม่แน่ใจนะ
有点难受。空缺影还是由宁青去打一个二号位，
โอเค เวลาที่สุด เวลาที่ดีที่สุดก็เป็น คิว จี นะครับผม
这样
เขาเป็นคนที่ถนัดในด่านนี้
我觉得问题
นะครับผม
在于什么？敏敏开局没冲出来，
โอเค รถคันสีฟ้านี่ก็เป็น
如果冲出来，或许
น่าจะเป็น C God นะ
是。
宁青在 起步当中受到一些干扰，三节地
เป็น C God นะครับผม แล้วอีกคันหนึ่งที่มันเป็นสี
敏敏这边起步成功杀了出来，
ฟ้าๆก็เป็น Sky Shadow นะครับ เป็นรถ
是把之前之前潜移马受的气，要选在这一方卡位。
ของจีนอีกเหมือนกันตอนนี้ยังไม่เข้าไทย นะครับผมแต่ก็เล่นลายเดิมเหมือนในประเทศไทยเลย เล่นลายเดิมเหมือนในประเทศไทยเลย
看一下云海这样没有任何问题，R N G 两名选手夹在中间，来到最终点，这边顺利通过，
นะครับผมแต่ตอนนี้หยุนไห่ อยู่อันดับที่สองแล้วคิวจี ตอนนี้ขึ้นนำครับโดยใช้รถ
开始双杀选手。
Sky Shadow ครับผม แต่ก็ยังขับได้เฉียบคมแล้ว คิว จี ตอนนี้ขึ้นนำสองคนครับผมจะคะแนนตีตื้นตามมาได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอดูกัน ไอ เอ็น จี เอ็ม ตามอันดับที่สามอันดับที่สี่อยู่ เดี๋ยวเรามาดู คิว จี แล้วตอนนี้อยู่ในพยายามจี้ตูด จี้ตูดนะครับผมผมอยากปราดหน้าเค้กจังเลยอยู่ในกล่าวว่าอย่างนั้น แต่ก็มาซีจ้า คิว จี บอกรีบตามมานะจ้าอยากได้คะแนนไหมโอ้โหแต่ตามดุจริงครับผม แต่ตามดุจริงครับโอ้แล้วพยายามชิดขอบ แล้วอยู่ไหนพยายามที่จะดัน คิว จี เข้าไปในขอบ เอาแล้วตอนนี้ โอ้โห คิว จี อันดับที่หนึ่งพลาด แล้วพลาดกันเป็นขยวงเป็นพวงกันไปเลย กลายเป็นว่า ไอ เอ็น จี เอ็ม ขึ้นนำแล้วครับตอนนี้แล้วสองคนด้วย โอ้โหพยายามจี้มาแล้วขึ้นนำครับผม โอ้แล้วโค้งข้างหน้าเป็นโค้งสุดท้ายของด่านนี้แล้วครับผม ไอ เอ็น จี เอ็ม สองคนขับตามแบบ โอ้แล้วพลาดครับผมพลาดที่พลาดรัวๆเลย โอ้โห ไอ เอ็น จี เอ็ม สองคน ตามมาจากข้างหลัง แล้วก็ตีตื้นขึ้นมานำได้ครับผม โดย คิว จี สองคนนี่ก็จะพลาดไปนะครับ ใครที่เนี่ยคนที่เป็น คิว จี กับอีกคนหนึ่งคนที่ตัวทุ้มๆหน่อย ก็เคยมาแข่งในอะไรนะ การีน่าเวิลด์อะ Speed อะไรนี่แหละ ที่ของคนไทยเราไปแข่งด้วย ตอนนี้ก็เป็นด่าน Atlantis Reverse ครับผม ตามเดิมครับ คิว จี นำมาครับ โดยการใช้รถ Optimus Renault แล้วตามมาด้วยหยุนไห่ครับผม ซึ่งเป็นคนที่ใช้รถ Sky Shadow นะครับผม แล้วคันนี้ก็จะเป็น ลิมูล่านะครับผม ถ้าในชื่อจีนนะนะ อันนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดพี่เต๋าก็ขออภัยด้วย อันนี้ก็ลิมูล่าเหมือนกันนะครับผม
弹起来驾驶着劲霸，
โอเคโค้งนี้มา ซี ดับเบิลยู ลายเหมือนกันเป๊ะๆแล้วก็สไลด์โค้งมาตรงนี้ แล้วก็ ไอ เอ็น จี เอ็ม
对，
เป็นฝ่ายนำโอ้แต่ตรงนี้โหเข้าโค้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
这边还是被带到路线了。
มีชนขอบ แต่ก็ยังตามมาในอันดับที่สี่นะครับผม ไอ เอ็น จี เอ็ม ขึ้นนำอีกแล้วครับสองคน โอ้โห ไอ เอ็น จี เอ็ม นี่เป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะเต็งหนึ่งในลีกจีนเลยนะครับ เพราะว่าสองคนนี้เนี่ย วิ่งได้ไวมากๆนะครับผม
一个双顶跑，但是
แล้วตอนนี้สกายสกายพยายามที่จะแซง
做了一波云海这边
โอเค แซงเพื่อนไป เพราะรู้ว่าเอ่อหยุนไห่เนี่ยขับนำได้เร็วกว่านะครับผม ก็เลยให้หยุนไห่แซงไป และอันดับที่สองก็พยายามที่จะปิดท้าย
把记录
นะครับผม อุ้ยแล้วชนไหมน่ะโอ้โหตะกี้หันหน้าไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ผ่านมาได้นะตะกี้เขาจะอ้าวแล้วหยุนไห่พลาดครับผม โอ้ตกไปเป็นอันดับสุดท้ายครับผม แต่ยังดีที่ยังมีเพื่อนร่วมทีมเข้า โอ้ยแล้วตรงนี้ไม่ได้ครับผม
直接
เข้าหน้าโค้งไม่ได้ ตรงนี้มา ซี ดับเบิลยู เก็บเมโตมา
弯他被宁
คิว จี ตอนนี้อยู่อันดับสองอันดับสามครับผม ไม่แน่ใจว่าหยุนไห่เอ้าหยุนไห่ขึ้นมาอันดับสามแล้วครับผม แล้วอันดับที่หนึ่งก็เป็น ไอ เอ็น จี เอ็ม อีก เดี๋ยวจะจะโดนแซงไหมครับเหมือนรถ เหมือนรถไหลไปนิดนึง โอ้โห แต่โค้งสุดท้ายก็สามารถเข้าเส้นชัยไปได้นะครับผม โอ้โห ตอนนี้คะแนน ไอ จี เอ็ม นำค่อนข้างที่จะเยอะครับผม
我知道我在哪里。
โอ้ยมีคนใช้รถเฉดอ่าอยู่ไหนใช้ Shade of Glory ครับผม
比较
ส่วนอีกคันหนึ่งคันที่เหมือน Revelation อ่ะจะเป็นชื่อ Hell Revelation นะ ถ้าในชื่อภาษาเนี่ยคันเนี้ยคันเนี้ยคันที่สีแดงๆเนี่ยเนี่ยคันเนี้ยแหละนะครับ ก็คล้ายๆ Revelation เลยนะ เพราะว่ามันเลี้ยวดีแล้วด่านนี้เป็นด่านแกรนด์แคนยอนครับผม แน่นอนว่าเราจะต้องใช้รถที่มีความมีการเลี้ยวที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เพราะว่าโค้งจะเยอะ ตรงนี้มาเหินทำ ซี ดับเบิลยู สไลด์กด boost แล้วก็เหินมา Flying Landing ซี ดับเบิลยู ตรงนี้พยายาม โอ้ยแต่
卡到了节奏。
หน้ารถครับไปติดข้างหลังทางด้านของผู้เล่น คิว จี ครับทำให้ไม่สามารถที่จะเก็บ boost แล้วก็ต่อ boost ได้ แล้วตอนนี้ คิว จี ขึ้นมานำอีกแล้วครับผม โอ้โห คิว จี นี่เป็นทีมที่ขึ้นนำได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับผมในช่วงแรกๆ แต่อ้าวแล้วก็ ไอ เอ็น จี เอ็ม พลาดครับผม และหยุนไห่ไปเป็นอันดับสุดท้ายอีกเหมือนไม่แน่ใจว่าจะตามมาได้หรือเปล่าในด่านแกรนด์แคนยอนนะครับ ซึ่งตอนนี้ ไอ เอ็น จี เอ็ม ก็นำอยู่ สิบเอ็ด คะแนน เอาแล้วพลาดปะเนี่ยพลาดปะเนี่ยเอาเอาเริ่มแผ่วไปแล้วครับ ไอ เอ็น จี เอ็ม เริ่มแผ่วไปอีกครั้ง สถิติด่านนี้ก็คือ หนึ่ง นาที สิบห้าจุดห้าสี่ นี่ครับผม โดย ครับ จี เค นะครับ ทีม จี เค เขาทำไว้ โอ้โห แล้วตอนนี้มาจนถึงจะโค้งสุดท้ายแล้วครับผม เนี่ยถ้าด่านไหนเลี้ยวไม่พ้นเนี่ย ก็จะต้องสไลด์เพื่อแก้สถานการณ์นะครับผม โอเค ตอนนี้ คิว จี ก็เข้าไป สอง คนนะครับผม ก็จะได้คะแนน สิบเอ็ด เก้า เก้า แล้วก็ แปด นะครับ เรียงลำดับ โอ้โห ด่าน เจ็ด ดาวครับ คุณผู้ชมครับ ด่าน เจ็ด ดาวเขาใช้รถรายการ หยุนไห่ หยุนไห่ก็จะใช้เป็นรถ S-Light Chaser นะครับ แล้วก็จะใช้เอ่อ Sky Shadow มีรถ Sky Shadow แล้วก็มี Twin Ares ด้วย โอเค S-Light สองคนนะ โดยหยุนไห่แล้วก็ คิว จี อีกคนหนึ่งนะครับผม แล้วตอนนี้อ้าวแล้ว โอ้โห โค้งไปที่
过来了，
จานเจ็ดดาวมันจะมีโค้งสวนกันแล้ว ไอ เอ็น จี เอ็ม ครับ หยุนไห่ครับ ไปชนกับใครก็ไม่รู้ครับ โอ้โห อย่างซวยครับผม ปกติด่านนี้เขาไม่ชนนะ แต่โอ้โห หวยออก อุ้ยแล้วเละเลยครับผม ไอ เอ็น จี เอ็ม ตอนนี้ คิว จี ขึ้นนำไปไกลแล้วครับผม ตรงนี้มาสไลด์แล้วก็เลี้ยวกดในโต แล้วก็เด้งขึ้นมา แล้วก็สไลด์อีกทีหนึ่งอ้าว แต่ ไอ เอ็น จี เอ็ม ครับผม เพื่อนร่วมทีมอยู่ในครับ พลาดไปนะครับ ตอนนี้ คิว จี ขึ้นนำสองคนนะครับ โอ้โห แล้วกีอะหยุนไห่ก็พลาดไปอีก โอ้โห แล้วตอนนี้ คิว จี ขึ้นนำสองคนครับเอาอีกแล้วครับผม
选手开始求稳，但是云海这边路线还有点乱。
จะสามารถคะแนนตีตื้นมาได้ไหมแล้วตรงนี้พุ่งมาแล้วก็
千寻这边紧随其后，弹射点云海再 次上墙，
เฮ over drift over drift อีกทีหนึ่ง
哇，看一下宁青的距离，距离云海的话，大概是有五秒的一个差距。
ทำใส่ซีดับเบิลยูเหินมาชนอาบัมแล้วก็ ซี ดับเบิลยู นะครับตอนนี้ ไอ จี เอ็มจะต้องตามนะครับผม
看一下这里在跑法上面，宁青也是比较求稳，
ซึ่งที่หนึ่งตอนนี้ไปไกลมากไม่รู้จะได้สถิติ
已经到了最后一把，虽然说要在极限，但小哎呀，敏敏跳水没有连上复位，没连上复位，这手
new record หรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องมาดูกันอ้าวแล้ว คิวจีเพื่อน ฮัลโหล ล่วงเฉย
紧张啊！而且现在
ยังไงแต่ก็
关键的一刻，这里又出现一个超飘，哇，这个一个连续的氮气连续后面二两名选手已经跟上来了，敏敏给机会了，这个机会给了，
ยัง ตอนนี้ที่สองก็ยังต้องเป็นห่วงครับเราจะเขาจะต้องรีบเข้าที่สองนะครับเพื่อเก็บคะแนนที่ ดีกว่าเดิม ตอนนี้คิวจี
但是要看宁青最后的一个冲线时间，这
คนที่สองผมจำชื่อเขาไม่ได้อะแต่
最后一次宁青最后撞墙了，有点歪。
ผมเคยพากอยู่นะ แต่จำชื่อเขาไม่ได้แล้วคิว
哎呀，这里三十四，
จีตอนนี้ขึ้น
最后冲线时间也是稍微有一些偏差，最后云海这边冲线时间是五秒，
ที่หนึ่งไปครับผมแล้วที่สองก็เป็น คิวจีเหมือนเดิมโอ้โหตอนนี้คะแนนตีตื้นมาแล้วครับผม
让我们期待分数，这个真的不好说。
หยุนไห่กับ
极速空档最后冲线是有一道光，那这道光
อีกคนนึงผมจำชื่อไม่ได้อะ
属于哪一个俱乐部的
ซึ่ง เขา
这个是真的不好说。
หืมจบคลิปนี้ผมจะไป
从开始第一个跳台的这个
ไปจำชื่อนักแข่ง pro player มาให้น้องๆน้องๆเอ่อเข้าใจบ้างแล้วกัน
这个死亡跳台，我我觉得可以称它为死亡跳台，
นะครับจะมาพูดว่าคนนู้นคนนี้ไม่ได้หรอกคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่
这比长城的那个死亡跳台还死亡。这个可能
อย่างที่บอกครับผมอยากให้มาดูลีกจีนแล้วก็ดูรถดูการแข่งขันของจีน
那个死亡跳台是什么？我在终点线前就社死，这一刻是我在起步我就死了，
นะฮะว่าด่านนี้เขาเป็นยังไงเขาวิ่งกันยังไงลายวิธีการแก้เกมถ้าน้องๆอยากเก่งเนี่ย
在将你过场再摇篮。对，这个谁谁也没有想到，第一次让我们看到
ส่วนผสมพวกนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งด้วย
这种情况的是铁头蛙和行书，
ในการที่จะจะพัฒนาฝีมือของเรา
我记得非常清楚。但是我们已经但是到第七张
นะครับผม โอเคตอนนี้ก็แข่งกันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมโดยคะแนนในจิมก็นำไปแค่คะแนนเดียวนะ
这个空档真的结局来的有一些晚，
แข่งไปทั้งหมดเจ็ดด่านนะครับผมนำคะแนนเดียว
但是不得不说，这个掌声
หยุนไห่ก็ได้ไปหกสิบเก้าคะแนนนะครับเยอะที่สุดเลยให้คำแนะนำพี่เต๋าได้นะครับผมถ้าใครมีข้อมูลเกี่ยวกับลีกจีนหรืออะไรอย่างนี้ก็
送给四名选手，对，能站到后面。对，而且我预判最后一个招战是容易出现失误的，但是自己真的出现失误，
สามารถที่จะเอ่อคอมเมนต์บอกได้ใน Fanpage หรือใน Facebook แล้วดูตรงนี้ครับไอเอ็น
来在起步的这一个冲撞，
จี เอ็ม โอ้โหไอ
又定格，
เอ็น จี เอ็มขึ้นมาชนกันเองครับ
而且是千寻和云海，对，但是这这个对抗选谁谁也不
ไอ เอ็น จีเอ็ม ขึ้นมาชนกันเองถือว่าซวยมากแล้วก็มาพลาดอีกตรงนี้
这个没有什么可以怪的，这就是
นะครับผม แล้วหยุนไห่ก็พลาดตรงนี้อีกนะครับคิดว่าเลี้ยวแล้วมันจะพ้นแต่ก็
弄巧成拙了。对，这里两个人就已经开始着急了。
ยังชนขอบอยู่
对，你看云海，
นะครับผม
其实一直在非常这个复位
แล้วคิวจีครับผมพยายามที่จะสะบัดตูดให้
这个复位没点，我觉得太可惜了，耽误了两秒了，先不开动
ล้อด้านหลังรถเนี่ยพยายามที่มันก่ายแล้วมันให้มันอยู่ข้างบนแต่ก็
而且这里氮气出来了，对，
ไม่ไม่ได้นะครับผม แล้วตรงนี้ก็
看宁青最后，咔歪了，
โอ้แล้วคิวจี ก็มีพลาดนิดนึงครับผมนี่จะต้องสไลด์รถมาเนี่ยการสไลด์รถก็เหมือนแบบ
这里稍微侧身调整一下，而且没有也没有飞刀就过了。对，因为如果说宁青这个路点要不领先来说的话，要知道他 是领先于甩将近两分的。
แล้วมันก็จะได้ boost ด้วยนะถ้าน้องทำสไลด์ side เขาเรียกว่า sideway boost อะไรอย่างนี้ได้นะครับผมโอเคก็ขอขอบคุณน้องๆที่ติดตามกันด้วยนะถ้ามีข้อมูลอะไรใหม่ๆเดี๋ยวพี่เต๋าก็จะมาบอกน้องๆกันถ้าใครมีคำแนะนำอะไรก็บอกพี่เต๋าไว้ด้วยนะคอมเมนต์กันไว้เยอะถ้าให้อยากพี่เต๋าพากหรือว่าแนะนำเกี่ยวกับรถหรือว่าด่าน map ผู้เล่นโปรจีนอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบาย